สวยงามมากเลย เนื้องามมากเลยนะ มีไก่บ้าน ไก่บ้านแท้ๆร้อยห้าสิบบาท โลละร้อยห้าสิบบาท ไก่ชน โลร้อยแปดสิบ ไก่ดำโอไก่ดำมา มีเป็ดด้วยครับ ร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบบาท โอ้ ไก่ดำนะ ไก่บ้านแท้อะไรพวกนี้มีนะครับ โอ้ในร้านด้วยนะ นี่ร้านปลาไหล ปลาดุก โอ้ลูกอะไร ไม่รู้กันนะ นะครับ สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับน้าอุ๋ยกินกับเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่สำโรงเหมือนเดิมนะ เราจะเดินข้ามฝั่งไป ดูบรรยากาศ อีกด้านหนึ่งของตลาดสำโรงใหม่นะครับ โอ้ปลาทะเลนะ ปลากระพงปลาโฮ นะครับ กุ้งแชบ๊วยโลสามร้อยยี่สิบบาท ครับเออใหญ่มากครับ นะครับเดี๋ยวเดินไปฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ของตลาด ฝั่งนี้น่าจะเป็นตลาดสำโรงนะครับ นี่ครับอยู่ตรงข้ามอิมพีเรียลสำโรงนะครับหรือว่าบิ๊กซีสำโรงนั่นเอง นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเดินชมบรรยากาศกัน ฝั่งนี้แล้วโอ้โหอาหารทะเลนะ นี่เป็นหอยแครงอะไรพวกนี้ โอ้เนื้อ สวยงามมากเลย เนื้องามมากเลยนะ อะไรนะ โอ้ คือเป็นตลาดสดนะครับ โอ้เนื้อเนื้อเยอะมากเลย โอ้เป็นเครื่องเคียงเคียงสดนะ เดินดูสัก หน่อยแล้วกัน นะไหนๆก็มากันแล้วฝั่งนี้นะครับ เราไม่ค่อยได้มากัน นะ อ่าเดินฝั่งนี้ก่อนโอ้นี่เป็นร้านขายไก่เลย ขายไก่สด อ่าเต็มกาดเยอะมากนะโอ้มีไก่มีเป็ดบ้านไก่บ้านนะ นี่ มีไก่บ้านไก่บ้านแท้ๆร้อยห้าสิบบาทโลละร้อยห้าสิบบาทไก่ชนโลร้อยแปดสิบไก่ดำโอไก่ดำมา มีเป็ดด้วยครับ เป็ดบ้านโลร้อยสามสิบบาท โอ้ เอาราคาตามเลยเนาะไก่ดำนะ ไก่ดำขายไงนะไก่ดำ ร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบบาทโอ้ไก่ดำนะ ข้าวไก่ดำ เป็ด อ่าครับโอ้ไก่ดำ ตุนยาจีนนะเป็นยา <laughs> ตุนยาเป็นบำยาบำรุงกำลัง อ๋อนี่เป็น โซนป่า อ่าตลาดนู้นจะน่าซื้อหน่อย อืมนี่ไงเขาขายตัวละห้าสิบบาทตัวแบบนี้ อ่าโอ้ นี่เป็นกบมีกบมีปลาไหลมีอะไรนะไก่บ้านแท้อะไรพวกนี้มีนะครับโอ้ในร้านเป็นร้าน นี่ร้านปลาไหล ปลาดุก โอ้โหปลาไหลตัวใหญ่มากเลย อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตเดินดูก่อนนะครับ อ๋อ ช่อน โอ้ โอ้ปลาไหลน้อยนะ <laughs> นี่ปลาดุก เดินฝั่งไหมหรือไม่มีอะไรละ เราเดินไปฝั่งนี้ก่อน เดินดูบรรยากาศนะ อ่ามีกบมีอะไรนะ โอ้ปลาช่อนนะทำ ทำเรียบร้อยนะ กบกบ เป็นหมู คือตรงมาเย็นแล้วก็จะเงียบหน่อยนะ อ๋อนี่เป็นปลานะปลาเล็ก โอ้ยปลาน้อยนะ อืม ปลาหลด มีผักมีอะไร อืม เดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้แล้วก็เดินออกตรงด้วยกัน มีผลไม้นะครับ โอ้ ม่วงนะ สวยเหมือนกัน <laughs> นี่โลเท่าไหร่นะ
ไม่รู้เขาไม่ชอบติดราคา
มันเป็น องุ่นงอกผลไม้งอกกันนะ ครับอืม แก้วมังกร โอ้นี่เป็นปลานะขายเป็นตัว ในโลละ
ปลาทับทิมน่ากิน
โอ้ปลาปลาไหลนา
หัวโต
ใหญ่มากเลยปลาไหล <laughs> มีกบมีอะไรเนี่ย น่าจะซื้อแน่เห็นน่าจะซื้อไปปล่อยนะ กี่ร้านเมื่อกี้ อืม อ่าฝั่งนี้จะเป็นแบบเครื่องแกงนะพริกแกงพริกแกงต่างๆนะครับ อืมมีไข่ เป็นร้าน เนื้อนะครับเนื้อวัว โอ้สวยเลยโอ้โหนก โหนกนะ สุด เดี๋ยว <laughs> ในร้านเนื้อครับ อืม ไข่ ต่างๆเป็นร้านอ่าฝั่งนี้เป็นร้านอาหารแห้งนะ อาหารแห้งร้านผักกับพวกนี้ ครับ อาหารทะเลแห้งอาหารผักเอ่อพวกผักพวกอาหารต่างๆนะ นะครับฝั่งนี้ นี่จะเป็นพวกอาหารแห้งนะ นะ น่าจะมีประมาณนี้นะผมว่า อ่ะ โอเคครับก็เป็นตลาดที่อยู่ตรงข้ามกับอิมพีเรียลสำโรงนะครับน่าจะเป็นตลาดสำโรงเก่า นะครับโอ้เป็ดไก่ นะครับ อืมนะ
รถคันใหญ่นะ
เป็ดไก่
หอมมากเลย กองละร้อยเลยค่ะ
โอเคครับก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ ครับตลาดที่อยู่ตรงข้ามกับตรงอ่าอิมพีเรียลสำโรงนะครับก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะอุ๋ยไปเที่ยวนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ